ลัคนาราศีมังกร ธาตุดิน ดาวพระเคราะห์ประจำราศีคือดาวเสาร์ อัญมณีประจำราศีคือนิล ปมเด่นคือมีความเฉลียวฉลาดซื่อสัตย์จิตใจดี จริงใจชอบเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ขยันเป็นระเบียบไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน ปมด้อยมักคิดมากเกินกว่าเหตุ ขี้ระแวงเกินกว่าเหตุ และก็ขี้น้อยใจ การงานนะคะ ไม่ชอบการเดินทาง ชอบอะไรที่มั่นคง ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงหรือย้ายงานบ่อย ด้านการเงินเป็นคนไม่ค่อยระวังเรื่องการเงิน ใช้เงินเก่ง แต่มักโชคดี สุขภาพนะคะ ระวังโรคเกี่ยวกับข้อ โรคเกี่ยวกับผิวหนังทุกชนิด เด็กที่เกิดราศีมังกรส่วนมากว่านอนสอนง่าย แต่จะดื้อรั้นขึ้นมาทันทีหากถูกบีบบังคับมากเกินไป หนุ่มราศีมังกรนะ รักอิสระชอบอยู่คนเดียว ขี้อายมีความทะเยอทะยานสูง มีระเบียบมาก สาวราศีมังกรเป็นคนแจ่มใสร่าเริง หรืออีกมุมหนึ่งคือแบบเป็นคนเงียบขรึม ความรักสาวราศีนี้ต้องการความมั่นคงในชีวิต หนุ่มที่จะมาพิชิตใจของเธอได้นั้นต้องเพียบพร้อมไปด้วยรูปร่างหน้าตาและคุณสมบัติทางทรัพย์สิน ชอบคนขยันที่เข้ากับพ่อแม่ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะ